สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้ก็มาทำคลิปวิดีโอกันต่อนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะก็คืองานฟาร์มกล้วยนะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะให้มันมีความหลากหลายหรือว่าข้อมูลมากขึ้นนะคะในงานฟาร์มกล้วยนะคะว่าเขามีหน้าที่หลักๆรายละเอียดอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็จะเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันคลิปนี้ก็จะย้ำไว้ก่อนนะคะว่าวีซ่าเกษตรออสเตรเลียเนี่ยนะคะก็ยังไม่ประกาศนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาก็จะประกาศอีกทีก็ประมาณเดือนเมษายนปีหน้านะคะขอให้ทุกคนนะคะใจเย็นๆนะคะรอประกาศอีกทีนะคะถึงจะสมัครวีซ่าเกษตรนี้ได้นะคะที่เขาประกาศช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะกว่าที่ขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะคะจะผ่านไปนะคะขั้นตอนการสมัครกระบวนการคัดสรร คนที่จะมาทำงานในฟาร์มนะคะในเรื่องของตรวจสอบรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเอกสารคุณสมบัติต่างๆนะว่าถูกต้องครบตามที่ list ที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะอันนี้เขาก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนิดนึงนะคะกว่าที่วีซ่าจะอนุมัติก็ประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์นะประมาณเดือนกว่านะก่อนที่วีซ่าจะ grant หรือว่าอนุมัตินะคะหลังจากนั้นคุณถึงจะเดินทางนะคะมาที่ประเทศออสเตรเลียได้นะในช่วงนั้นก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเขาถึงประกาศในช่วงเดือนเมษายนนะคะทีนี้ก็จะมาเล่าในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าหน้าที่หลักๆนะคะหรือว่ารายละเอียดของงานฟาร์มกล้วยอันนี้เราจะอ้างอิงนะคะฟาร์มกล้วยในรัฐควีนส์แลนด์นะคะก็อย่างที่บอกไปก่อนคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะว่าถ้าใครจะทำงานฟาร์มกล้วยเนี่ยค่ะให้สมัครที่รัฐควีนส์แลนด์นะเป็นแหล่งใหญ่แหล่งปลูกฟาร์มกล้วยขนาดใหญ่เลยนะคะตำแหน่งหรือว่าหน้าที่หลักๆในงานฟาร์มกล้วยนะคะก็จะแบ่งออกคืออันแรกเขาเรียกว่าตำแหน่งงานใน paddock ใน paddock เนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะค้างานทั่วไปในไร่กล้วยสวนกล้วยหรือคะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฟาร์มนะคะว่าจะมีหน้าที่ตำแหน่งอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นตัดหน่อกล้วยนะคะอย่างที่บอกไปว่าการตัดหน่อกล้วยเนี่ยนะคะต้องทำงานแข่งกับเวลานะเขาจะมี supervisor นะมาจี้คุณในคล้ายแบบว่าเร็วหน่อยเร็วหน่อยเพราะว่าก็จะมีคนอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะที่ต่อหลังคุณมานะคะคุณต้องทำให้เร็วนะคะงานห่อหวีกล้วยนะก็จะใช้ถุงห่อหวีกล้วยแล้วก็หรือว่าเครือกล้วยนะคะเพื่อที่จะป้องกันแมลงหรือว่าเชื้อโรคต่างๆหรือว่าพวกนกพวกแมลงหรือว่าแสงแดดเนี่ยนะคะไม่ทำลายกล้วยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะแล้วตำแหน่งหน้าที่ผูกเชือกต้นกล้วยใช่ปะไม่ให้มันล้มเหมือนในเวลาที่ผลกล้วยมันเจริญเติบโตนะคะเพราะบางทีมันหนักเกินไปประมาณ สี่ สิบถึงห้าสิบ กิโลใช่ไหมกว่าที่มันจะเติบโตเต็มที่เนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันล้มนะคะ ไม่งั้นเขาอาจไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะถัดมาก็คือตำแหน่งงานใน shed นะคะ อย่างเช่น ที่นี่เขาจะเรียกว่า shed โรงกล้วยใช่ไหมเหมือนโกดังกล้วยอะค่ะ ก็จะเป็นแบบเออมีตำแหน่งต่างๆ มากมายนะคะ เช่นงานตัดกล้วยนะคนที่ทำตำแหน่งนี้นะคะเขาก็จะตัดกล้วยนะคะ จากเครือกล้วยนะคะ เป็นหวีไปเสร็จแล้วเขาก็โยนลงไปที่อ่างน้ำคลอรีนนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคหรือว่าทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เสร็จแล้วถัดมานะคะก็คืองานคัดเกรดกล้วยนะอันเนี้ยเขาก็จะคัดตามขนาดต่างๆของกล้วยนะคะเขาก็จะมีมาตรฐานให้กับทุกๆคนนะคะ ก่อนที่คุณจะคัดตรงกับมาตรฐานของฟาร์ม หรือมาตรฐานของกล้วยทั่วไปนะคะเขาก็จะมีการ train งานให้คุณก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้คุณทำงานจริง ๆนะคะเมื่อที่เขา train งานคุณเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ต้องทำงานให้เร็วนะคะ แข่งกับเวลาที่เขาให้นะความเร็วชนะทุกอย่าง หรือว่าจะเป็นงานว่าเอาเครือกล้วยนะคะ จากรถที่ได้มาจากไร่กล้วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาแขวนเสร็จแล้วเขาก็จะใช้สายยางฉีดน้ำฉีดฉีดฉีดเพื่อที่จะล้างพวกแมลงพวกเชื้อโรคดิน หรือว่าคราบต่างๆออกไปนะคะ ก่อนที่จะไปตัดขั้นตอนการตัดกล้วยนะถัดมาก็คือตำแหน่ง packing banana นะคะ เป็นงานคัดแยกกล้วยนะแยกพวกที่ไม่ต้องการออกไป อย่างเช่นสุกเกินไป มีตำหนิมีรอยมีดรอยขีดนะคะ หรือว่าเป็นโรครอยช้ำมีตำหนิต่างๆ กล้วยเหล่านี้ก็จะถูกแยกออกไปนะคะ เราไม่ต้องการเราต้องการไม่มีตำหนิเลยนะคะเขาก็จะ train ให้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วคุณก็ต้องมาแข่งกับตัวคุณเองกับแข่งกับเวลานะคะ ก็จะมี supervisor หรือว่าหัวหน้างานนะคะ มาคอยควบคุมดูแลในส่วนของงานตรงนี้ค่ะ ค่ะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็จะเป็นงานหลักๆ งานในฟาร์มกล้วยนะคะ ก็จะมีงานประจำหรือว่างานไม่ประจำนะคะ ถ้าสมมติว่างานที่ทำแบบชั่วคราวนะคะ คุณจะต้องอทำงานกับเขานะคะ อย่างน้อย สาม เดือนขึ้นไปนะคะ รับงานฟาร์มกล้วยนะเป็นงานฟาร์มที่หนักเอาการเหมือนกันนะคะ งานแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบนะ อีกอย่างก็คืองานในฟาร์มกล้วยเนี่ยค่ะ เราต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ เขาต้องการคนที่เร็วในการทำงานในฟาร์มกล้วยนะคะ ในแต่ละส่วนขององานตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี supervisor นะคอยดูแลคุณอยู่ตลอดเวลานะ งานส่วนใหญ่ในฟาร์มกล้วยนะคะ เขาก็จะจ่ายเป็นชั่วโมงนะเขาจะจ่ายชั่วโมงตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของประเทศออสเตรเลียนะก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ทำ สี่ถึงห้า วันต่ออาทิตย์นะคะ หรือมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างตัวคุณเองกับเจ้าของฟาร์ม หรือว่าหัวหน้างานนะ งานเร่งด่วนงานไม่เร่งด่วนขึ้นอยู่กับฟาร์มนั้นๆนะคะ คุณสามารถคุยกันได้นะคะ ถึงแม้ว่างานมันจะน้อยแต่ว่าบางฟาร์มเขาอาจจะมีผลผลิตอย่างอื่นก็ได้นะคะ เขาอาจจะ move ไปทำอย่างอื่น ส่วนอื่นก็ได้นะคะถัดมาก็คือในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีส่วนสำคัญในการสมัครงาน ในฟาร์มกล้วยหรือว่างานในภาคการเกษตรที่ประเทศออสเตรเลีย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่เขาจะรับมาทำงานอันนี้ก็มีเพื่อนบ้านอีกเก้าประเทศหรือว่าอาจจะมาจากที่อื่นนะภาษาอังกฤษก็มีส่วนสำคัญในการสื่อสารนะคะอยู่ร่วมกับคนอื่นนะถ้าสมมติว่าเราไปทำงานแล้วมีเพื่อนคนไทยด้วยกันเองเนี่ยมันก็ถือว่าคุณโชคดีนะคะจะได้มีเพื่อนคุยแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องคุยหรือว่าหาเพื่อนใหม่ๆบ้างนะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าบางทีเพื่อนเขาเขาอาจจะแนะนำงานดีๆให้คุณก็เป็นได้นะคะ social network นะคะก็มีส่วนสำคัญมากเหมือนกันในการอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคะเป็นงานฟาร์มกล้วยนะต่อไปก็จะเล่าถึงโอกาสในการจ้างงานงานฟาร์มกล้วยภาคการเกษตรอ่ามันมีอะไรบ้างนะคะอันนี้เราก็จ้างยิงจากงานฟาร์มที่รัฐควีนส์แลนด์ซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าที่นั่นก็จะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมภาคการเกษตรที่ใหญ่ของประเทศออสเตรเลียเลยก็ว่าได้นะถ้าใครนะคะต้องการไปทำงานฟาร์มกล้วยนะสิ่งที่ควรรู้ในการทำงานภาคการเกษตรมีดังต่อไปนี้นะอันแรกเลยก็คือความฟิตของร่างกายนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่างานฟาร์มกล้วยก็เป็นงานหนักงานเกษตรนะคะเป็นงานที่ต้องใช้กำลังคุณจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงฟิตอยู่ตลอดเวลานะเพื่อให้เหมาะต่องานที่มีความหลากหลายในฟาร์มนะคะหรือว่าที่คุณได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานเจ้าของฟาร์มคุณต้องเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะบางทีฝนลมหนาวร้อนแดดแรงถัดมาก็คือการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจนะคะอย่างก็คือผู้สมัครงานฟาร์มจำนวนมากนะที่มาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะยังปรับตัวไม่ได้ในที่ทำงานนะคะในช่วงแรกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแดดร้อนแดดแรงนะคะหรือว่าแดดจัดในที่ทำงานในฟาร์มกล้วยนะคุณจะต้องเตรียมน้ำดื่มนะมาเยอะๆนะคะต่อวันนะคุณดื่มปกติเท่าไหร่อันนี้ก็คือเบิ้ลไปเลย สองถึงสาม เท่าเลยนะคะก็ประมาณ สองถึงสี่ ลิตรต่อวันนะคะแล้วก็คุณก็ต้องเตรียมเสื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวที่สามารถบังแดดได้นะคะแล้วก็ต้องเตรียมหมวกมาเองด้วยนะคะไม่งั้นผิวคุณหรือว่าหน้าคุณอาจจะไหม้ได้เลยนะคะถัดมาก็คือรองเท้าใส่ที่ทำงานนะฟาร์มกล้วยนี้ดินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดินเหนียวนะคือมันเหนียวมากเวลาที่มันเปียกมันแฉะมันอาจจะทำให้คุณลื่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าเครื่องจักรในการทำงานในฟาร์มกล้วยนะคะคุณต้องเลือกรองเท้าแข็งแรงทนทานนะจะไม่ลื่นในขณะที่คุณใส่ทำงานนะและสำคัญก็คือต้องคล่องตัวตลอดเวลานะคะเวลาที่คุณทำงานแข่งกับเวลาถัดมาก็คือในเรื่องของไฮยีนหรือว่าสุขภาพอนามัยในเรื่องของสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกับการทำงานนะคะใกล้ชิดกับผู้อื่นโรคต่างๆก็สามารถติดเชื้อได้นะคะจะมาจากดินแมลงต่างๆในฟาร์มกล้วยนะคะแล้วก็สภาพอากาศที่ชื้นมันอาจจะทำให้ผิวหนังของคุณนะคะเกิดผื่นแดงเป็นผื่นหรือว่าแพ้ได้นะดังนั้นการชำระ ร่างกายอาบน้ำตลอดเวลาหลังจากที่ทำงานเสร็จเป็นประจำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในกรณีที่ใครเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็เตรียมพวกครีมที่สามารถทาแก้แพ้ไปด้วยก็จะยิ่งดีนะคะสำหรับตัวคุณเอง เพราะว่าบางคนอยู่ประเทศไทยนะไม่เคยแพ้ไม่อะไรเลย แต่ถ้าคุณมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะอย่างต่ำหกเดือนขึ้นไป อย่างน้อยคุณต้องแพ้อะไรสักอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นอากาศแมลงต่างๆเนี่ยนะคือให้คุณเตรียมพวกครีมที่สามารถแก้แพ้มาได้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ หรือว่าคุณมาซื้อที่ร้าน chemist ที่ประเทศออสเตรเลียก็ได้นะคะ ถัดมาก็คือในเรื่องของภาษามันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ความเข้าใจภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญในการอ่านป้ายเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ หรือว่าคำแนะนำต่างๆ ด้านความปลอดภัยในที่ทำงาน หากคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็เขาก็จะพิจารณาอีกทีนะคะว่าจะรับหรือไม่รับนะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของฟาร์มที่คัดเลือกคุณเข้าทำงานนะคะ ว่าก็อยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคุณกับนายจ้างนะถัดมาในเรื่องของเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำงานในฟาร์มนะคะ คือที่ประเทศออสเตรเลียเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในที่ทำงานนะรวมไปถึงการฝึกอบรมเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงาน อันหากสมมติว่าคุณไม่ปฏิบัติตามแนวทางเรื่องความปลอดภัยหรือว่าหรือไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติในที่ทำงานนะคะหรือว่าคุณไม่ความสำคัญไม่ใส่ใจในที่ทำงานนะคะ อันนี้เขาก็อาจจะตัดสิทธิ์คุณได้นะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ seasonal ดูการเก็บเกี่ยว หรือว่างานการเก็บเกี่ยว หรือว่างานฟาร์มกล้วยเนี่ยนะคะก็จะไม่มีงานตลอดทั้งปีนะคะ งานจะเยอะช่วงที่มีการตัดกล้วย หรือว่าผลผลิตกล้วยเมื่อแก่เต็มที่นะคะ ช่วงระหว่างที่รอกล้วยมันโตเนี่ยนะคะ มันก็จะว่างงาน อันนี้มีส่วนสำคัญมากนะคะ ในเรื่องของการสมัครวีซ่าต้องเลือกจังหวะให้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่คุณมาแล้วคุณมารองานนะคะ อันนี้ถือว่าเราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เราต้องศึกษาฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรที่ประเทศออสเตรเลียนะมันจะมีช่วงไหนบ้าง แต่ว่าในกรณีที่ระหว่างที่ช่วงที่รอการเก็บเกี่ยวเนี้ยในเรื่องของรายละเอียดวีซ่าเกษตรเนี้ยคุณสามารถ move หรือว่าไปทำงานอื่นหรือฟาร์มอื่นได้เหมือนกันนะคะเขาเรียกอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ อันนี้จะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณติดต่อแล้วก็ประสานงานหรือว่ารู้จักกับคนที่ทำงานมาก่อนเนี่ยการพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยมีส่วนสำคัญมากบางทีเราอาจจะได้งานเพิ่มก็ได้นะคะจ้างงานจะเยอะก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนของปีถัดไปนะก็คือเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็งานฟาร์มกล้วยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาก็จะถามก่อนหรือว่าสัมภาษณ์คุณก่อนอยู่แล้วว่าคุณชอบงานส่วนไหนของฟาร์มกล้วยนะคะทำนอกข้างนอกหรือว่าทำข้างในร่มนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปเราก็อยากจะฝากคือวีซ่าเกษตรนะคะ ยังไม่ประกาศเป็นทางวีซ่าเกษตรอคนสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ อาจจะเป็นลู่ทางให้สำหรับคนที่ไม่หวังดีกับเรานะและอยากให้ทุกคนนะคะคิดไตร่ตรองนะคะใจเย็นๆนะคะ แล้วก็หาข้อมูลเยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งวางมัดจำใด ๆนะคะ ก่อนที่ วีซ่าจะออกต้องรอให้ประกาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะจ่ายตังค์หรือว่าจ่ายค่าสมัครต่างๆออกไปนะคะ ถ้ามีใครมาโฆษณาทางออนไลน์นะมีนายหน้ามาชักชวนก็ต้องตรวจสอบดีๆนะคะ ว่าเขามีการจดทะเบียนมีเลขทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะขึ้นทะเบียนกับกรมแรงงานไทยหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญมากก็อย่าหลงเชื่อหากมีองค์กรหรือบุคคลใดที่อ้างว่าใกล้ชิดกับบุคคลนั้น หรือองค์กรนั้น หรือโฆษณาว่าสามารถช่วยเหลือในการจัดทำวีซ่าเกษตรให้ได้นะคะ ต้องระวังค่ะ ก็อยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าผู้ที่จะอนุมัติวีซ่าของคุณนะคะ หรือว่า grant visa นี่นะคะก็คือ immigration เท่านั้นนะคะ หลังจากที่ immigration อนุมัติวีซ่าคุณแล้วคุณถึงสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศออสเตรเลียได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ